จุกดิ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ White House Forest ซึ่งคาเฟ่นี้นะ มีจุดเด่นที่อะไรรู้ไหมคือแบบว่าเขาอ่ะไม่ได้เปิดทุกวันนะ และเขาอ่ะจะหยุดจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ เปิดแค่วันหยุด คือแค่เสาร์อาทิตย์จริงๆนะ วันหยุดนะคะแต่เลิกก็ไม่เปิด เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ ร้านนี้ซึ่งกำลังเป็นกระแสมากเลย เราก็เลยแบบ เฮ้ยไหนลองไปดูดิ มันเป็นยังไงว่าเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จะมีดียังไง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ เอ้ยแต่ว่าลืมบอกไปว่าทำไมเราถึงแบบแต่งตัวแบบอย่างนี้ มีแบบที่คาดผม ร้านเนี้ยเขาออกเป็นแนวสไตล์อังกฤษนะทุกคน ไป เข้ามาดูข้างในกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเหมือนเอาบ้านนะมาทำเป็นแบบคาเฟ่ นี่มีมุมนั่ง ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ อันนี้หน้าร้านเลย ต้นไม้ มีแบบ มุมให้นั่ง อ่านหนังสือ มีหนังสือ หนังสือจริงๆนะ เป็นแบบ ถ่ายภาพนิ่ง ตรงนี้ นี่เข้ามาดู เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ นี่เข้ามาดูข้างในกัน สวัสดีค่ะ ยังค่ะ สอง
สามารถเชิญตรงนี้จะว่าง
อ๋อ ได้ค่ะ พี่นั่งตรงนู้นได้ไหม
เมนูสแกนด้านหน้าได้นะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ ร้านน่ารักไหมทุกคน อันนี้จะเป็นเมนูของที่ร้านนะ แล้วก็เขาจะมีเป็น คิว อาร์ code ตรงนี้ให้สแกน ไปดูเมนูกันไหม นี่ อาหารน่าทานมากเลย นี่เดี๋ยวเราจะสั่งขนมปังกระเทียมอันนี้ด้วย ดูกันนะคะ นี่ทางร้านเขาก็มีสเต็กด้วยนะ นอกจากสเต็กแล้วก็มีข้าวด้วยค่ะ อาหารเป็นเซตก็มีนะ นี่ นี่ค่ะ เรามาถึงเมนูเครื่องดื่มแล้ว อันนี้จะเป็นเมนูของชานะ ชาพีชน่ากินจัง นี่ และนี่ก็จะเป็นเมนูกาแฟค่ะ ราคาก็ตามคาเฟ่ทั่วไปเลยนะ นี่ตกแต่งด้วยแบบดอกมงดอกไม้สวยงามเห็นไหม นี่ค่ะน้ำแบบพวกสมูทตี้ก็มีด้วย เมนูโซดาก็มา โอ้ยอันนี้น่ากินจังเลย ของหวานนะคะ นี่ก็จะเป็นเซตเลย หมดแล้วเมนูของทางร้าน ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นที่เขาให้เราสแกนนะ สแกนแล้วก็เพื่อที่จะสั่งอาหารค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆร้านนะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ขนมเค้กน่าทานมากๆเลย อุ้ยดูอันนี้สิ ขนมเค้กที่นี่เขาทำเองนะคะ แล้วก็แบบมีคนแบบแนะนำแนะนำจริงๆ อันนี้เป็นน่าจะเป็นพายแอปเปิล แอปเปิลพาย สตรอเบอรี่พาย แต่อันนี้น่ากินจัง ตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนูอาหารที่เราได้สแกนมาจากในเมนูเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เราสั่งเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนไปหนึ่งที่ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็มีนี่ขนมปังกระเทียมอบชีสนะคะ หนึ่งชิ้น แปดสิบเก้า บาท และน้ำเครื่องดื่ม เครื่องดื่มนะคะ เราได้สั่งเป็น ไอซ์คอฟฟี่บอลลาเต้นะคะ แล้วก็อัฟโฟกาโตเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งตอนที่มาแล้ว เดี๋ยวให้ดูรูปก่อน นี่ มันแบบนี้ เครื่องดื่มและขนมเค้กมาแล้วเหลือพิซซ่า แต่เราจะให้เพื่อนๆดู นี่ ช้อนนะคะ ทั้งช้อนอ่าขนมช้อนกาแฟแล้วก็ช้อนอาหาร อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะซีลมาให้เราแบบดีมากเลยอ่ะ ในแบบช่วงนี้เนาะโควิด หลอดก็จะให้มาเป็นหลอดแบบอย่างนี้เลยนะคะ ไอศกรีม ตัวนี้เป็นไอศกรีมวานิลาค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่นะคะ เป็นกาแฟของร้าน อืม หอมจัง ขอชิมหน่อย อ๋อ ขอบคุณค่ะ กาแฟที่นี่คั่วเข้มนะคะทุกคน แต่แบบไอติมวานิลาดีมากเลยอะ the best มากเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นขนมปังกระเทียมค่ะ เอาไงดี กินเลยไหม ชิมเลยไหม สักหน่อยก็ได้ ร้อนๆเลยอ่ะ เห็นแบบครีมเยิ้มๆไหมคะ นี่เขามาแบบเยิ้มๆร้อนๆอย่างนี้เลยทุกคนดู โอ้ยกรอบๆ หอมชีสหอมเนยมาก ควันออกไหม ขออนุญาต ดี หอมมากค่ะ เป็นขนมปังกระเทียมที่มีมีรสชาติของกระเทียมนะ แต่ว่า กระเทียมไม่ฉุนนะ ดีมากเลยอร่อย เดี๋ยวเราจะมาชิมตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ จำไม่ได้ นี่เป็นเค้กที่ตรงนี้ก็จะมีเป็นอ่าเป็นแยมนะคะ น่าจะเป็นแยมของเป็นพวกแบบเบอร์รี่อะค่ะตระกูลเบอร์รี่ เขาก็จะมีมัมเบอรี่มาให้และเชอร์รี่มาให้อยู่ข้างบน อืมเขาว่าที่เนี่ยทำขนมเค้กเองนะคะ อร่อย พิซซ่าที่เรารอคอยมาแล้วค่ะทุกคน นี่พิซซ่า น่าทานหรือเปล่า พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนค่ะ ถาดนี้ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะจ๊ะนะจ๊ะ เขาตัดมาให้เราไหมเนี่ย เขาได้กลิ้งมาหรือยังนะ กลิ้งมาหรือยังนะ ไม่เหมือนเขาไม่ได้กลิ้งมาทุกคน ขออนุญาตนะคะ พิซซ่ามาแล้ว ฮาวายเอียนค่ะ ว้าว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  ชีสจะยืดไปแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวขอชิมพิซซ่านะคะทุกคน ร้อนมาก หน้าแน่นมาก อันนี้ยังไม่จิ้มซอสอะไรนะคะ ดี แป้งน้อยๆ หน้าเน้นๆ ร้อนๆ อร่อยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปกินก่อนนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆร้านเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามนะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆร้าน White House กันว่าบรรยากาศจะออกแนวสไตล์อังกฤษขนาดไหนไปดูกันเลย อุ้ยเขามีแบบว่าบรรยากาศนั่งข้างหลัง โต๊ะที่นั่งเต็มเลยนะมุมนี้ถ่ายรูปสวยเนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ถ่ายรูปนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งข้างๆร้านนะคะทุกคน นี่น่ารักไหม ออกมา เราก็จะมาถ่ายรูปเก๋ๆ ตรงนี้ได้ นั่งถ่ายตรงนี้ อารมณ์แบบ รดน้ำต้นไม้ตอนเช้า ด้านหลังมีนู่นเป็นโดมต้นไม้ด้วยนะ เป็นแบบ โดมต้นไม้น้อยๆ Plant shop แสดงว่าขายนะเนี่ย ก็เป็นแบบเล็กๆค่ะ มุมเล็กๆ น่ารักน่ารัก วันนี้นะคะ คลิปนี้เนาะเราก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ White House Forest กันนะคะ อยู่เส้นถนน สามศูนย์สี่ นะ ตรงข้ามกับกองบินเลย จะเข้ามาอยู่ข้างๆกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรสวนรุกขชาติอะค่ะ ขับเข้ามานิดนึงก็เจอป้ายเลย สรุปแล้วที่นี่ก็ ก็โอเคนะคะ แต่ว่าเครื่องดื่มอะเราเป็นคนชอบดื่มกาแฟที่แบบเข้มๆ ที่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังแบบเริ่มต้นดื่มกาแฟ หรือชอบกาแฟที่แบบละมุนนุ่มๆ ก็ดื่มได้ที่นี่ก็โอเค อาหารทั่วไปก็โอเคนะคะ ถือถือว่าดีราคาก็ไม่ได้แพงมาก วันนี้ เราขอส่งท้ายไว้ด้วยบรรยากาศ อย่างนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดบรรยากาศดีมากค่ะ คลิปของเราช่องของเรางานท่วมหัวผัวพาเที่ยวต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน คลิปหน้านะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ อย่าลืมกดติดตามนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ <laughs>